สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตากับพามาชมต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้เห็นบ่นี่ที่มีชื่อว่ามิ่งมงคลท่านผู้ชม สวยๆงามๆได้ มิ่งมงคลนี่ ถือว่าจัดว่าเป็นต้นบอนสีที่หลายคนนะ หามาปลูกไว้อืม เพราะเป็นบอนสีที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเห็นบ่ จะออกเป็นสีแดงๆกลัดเป็นสีแดงเวลาที่เขาไอ้อันนั้นแล้วนี่เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่อืมสวยงาม ใบที่โป่งใหม่นี่ก็สิกัดออกเป็นสีแดงเขาว่าถ้าได้ปุ๋ยอุดมสมบูรณ์นะ อ่า พูดถึงบอนสีนี่ก็มีหลายชนิดหลายเผ่าหลายพันธุ์หลายประเภทเนาะ ต้น นี่อ่าอ่าก็ถือว่าสวยงามนะสวยงามเห็นไหมนี่ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยอยากได้เอามาปลูกจะทำอย่างไรเนาะเพิ่นว่าในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะท่านผู้ชมไป search เข้าไปเลยนะมีขาย อยากได้บอนสีชนิดใดล่ะมีนะมี โดยเฉพาะมิ่งมงคลนี้ก็ถือว่าจัดว่าเป็นบอนที่มีความสวยงามในระดับต้นๆในระดับต้นๆเพราะฉะนั้นแล้วนี่ ถ้าหากว่าใครมีต้นอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเงินหลังนั้นเนี่ยโอเค ประการที่สอง นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วบอนมงคลแล้วนะ ยังเป็นไม้ประดับสวยงาม หลายคนบอกว่าโอ้มิ่งมงคลนี่ฟังแต่ชื่อเห็นไหม อ่าเป็นบอนสี ที่เป็นมงคลแล้วก็ เป็นความสวยงามใบของเขานี่เห็นไหม เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะใบนี้กำลังกัดสีคักขนาดท่านผู้ชมเป็นลาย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 แล้วก็มีสีแดงแต้มขึ้นมาแล้วก็เส้นสีดำด้วยตัดกันนะอืม นอกจากนั้นต้นบอนสีนี่ <coughs> มิ่งมงคลนี่ยังเป็นต้นบอนสีที่ อ่าคลายออกซิเจนนะหลายๆคนบอกว่าโอ้ คุณตาวิถีไทยใช่เหรอ ต้นบอนนี่คลายออกซิเจนได้เหรอได้นะ ถือว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่าเวลาที่เราอ่า เรียนใน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะต้นบอนนี่ สิคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวันอืมเพราะฉะนั้นเลย ก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะต้นนี้นะอืม <coughs> ทีนี้ <coughs> ครู หลายท่านหรือบางท่าน เอาต้นบอนสีนี่ โดยเฉพาะนี่นี่มิ่งมงคลนี่ มาเข้าในห้องเรียนเขาเรียกว่าบูรณาการกับการเรียนการสอนนะ ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ในชั่วโมงศิลปะ แล้วก็ได้ฝึกเขียนชื่อ ชื่อของบอนนี่ก็จะว่าเรียนภาษาไทยไปในตัวนะ คัดลอกคำว่ามิ่งมงคลสิบคำเห็นบอกแล้วก็เขียนระบายสีเด็กน้อยก็ได้รู้จักต้นไม้พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ในชั่วโมงการงานพื้นฐานอาชีพนะคุณครูก็ให้นักเรียนนี่ได้วาดได้ระบายสีนะต้นบอนสีอันนี้ว่าง่ายๆไปอืมได้เอามาเฮ็ดให้ปลูกบางบางอาจารย์บางคนเอาต้นบอนสีนี่ <coughs> ขุดเอาหัวมันอยู่ข้างล่างนี่แบบนี้นะขุดเอาหัวอยู่ข้างล่างแล้วก็เอามาผ่าหัวนะเอามาผ่าหัวซึ่งให้นักเรียนได้ฝึกผ่าหัวบอนการขยายบอนนะอย่างนี้เป็นต้นเห็นบ่ได้การ <laughs> เออนอกจากในระดับประถมแล้วในระดับมหาลัยในระดับมหาลัยนี่นิสิตนักศึกษานะอาจารย์ก็จะให้นิสิตนักศึกษาพวกเธอไปสืบค้นข้อมูลมาสินี่ต้นมิ่งมงคลต้นบอนสีต้นนี้นะอ่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรใครเป็นคนตั้งชื่อนะใครเป็นคนผสมต้นบอนอีกต้นบอนระหว่างสองต้นบอนแล้วก็มาเป็นต้นนี้นะมันต้องมีมีประวัติไหนอ่ามีประวัติต้นบอนแต่ละต้นนี่ที่มีชื่อมีอย่างที่เขาตั้งไว้นี่แสดงว่าคนคนนั้นน่ะเขาผสมสายพันธุ์ระหว่างบอนอีกชนิดหนึ่งกับอีกชนิดหนึ่งหรือในตระกูลเดียวกันนั่นแหละแล้วก็ไม่อีกมาเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะอย่างนี้เป็นต้นประวัติความเป็นมาของต้นบอนเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วกับเอามา present หน้าห้องนะใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้องชัดเจนนะก็จะให้คะแนนเยอะทีนี้เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วพวกเธอก็โหลดลงใน YouTube ใน Instanet Instagram เพจเว็บไซต์ Facebook ไลน์ TikTok นะเพื่อที่จะให้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับมิ่งมงคลนี่ก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดของโลกก็สามารถดูได้เลยนะโดยที่บ่ต้องไปหาข้อมูลอยู่ในห้องสมุดอีกมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า นะทีนี้ถ้าใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้บางคนแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยสร้างรายได้นะเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ สังเกตเบิ่งเวลาที่เราพิมพ์ชื่อเข้าไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตนี่สิมีตัวเลขอยู่ข้างล่าง ราคานะ ราคาเท่านั้นบาทเท่านี้บาท อยู่ที่ว่าฟอร์มกอน้อย ฟอร์มกอใหญ่ อ่า อ่า ที่เวลาที่คุณตาไปเอาไปขายในช่วงหนึ่งเนาะ ขายอยู่ถนนคนเดิน มีพี่ชายคนหนึ่งเพื่อนเขามาเพื่อนบอกว่าโอ้อันนี้มิ่งมงคลนะ คนเขาก็เล่นกันอยู่ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบเพื่อนว่าโอ้เราเซียนบ่อนเลยวันต่อไปว่างๆก็ไปชมที่บ้านผมนะมีเยอะเพิ่นว่าพอมีผมซื้อมาเลี้ยงไว้เพิ่นว่า <laughs> เออเอาเอาเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวว่างๆสิไปไปเบิ่งเด้อว่ะเออผู้ทั้งหนองบัวทองเฮือนเพิ่นอืมอยู่บ้านหนองบัวทองหมู่สี่พุ่นละเออเดี๋ยวเมื่อใดว่างๆคุณตาวิถีไทยสิแวะไปเบิ่งเนาะบางเทื่อพอได้ต้นบอนงามๆเอามาปลูกนะอ่าทีนี้เวลาที่เราอ่าโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยมีคนซื้อมีคนขายแล้วเนี่ยอ่าเป็นการสร้างรายได้แล้วบางคนบอกว่าโอ้บ่อยากขายเด้เห็นไหนบ่อยากขายก็เอามาเป็นของที่ระลึกเป็นของชำร่วยเป็นของฝากก็ได้นะเป็นของฝากเวลาที่อ่าไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนี่คุณยายครับวันนี้ผมเห็นบอนสีสวยๆ <coughs> มิ่งมงคลผมก็เลยซื้อมาฝากยาย ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ยังคิดถึงยายจริงๆแล้วพวกเธอก็มาตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอกมันเปลืองแต่มิ่งมงคลก็สวยจับใจยายมากขอบน้ำใจเธอจริงๆดูทีไรก็รู้สึกสดชื่นเพิ่นว่ายายก็ดีเนาะ <laughs> ว้าวบ่อยากได้บ่อยากได้เพราะว่าเห็นได้ผัดงามนี่มันงามอืมหรือบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทอ่าบ้านเกษตรพอเพียงนะอ่าบ้านต้นไม้มงคลปลูกไว้ทีนี้เวลามีคณะศึกษาดูงานมีลูกทัวร์มีอะไรมาศึกษาดูงานเนี่ยเราก็เอาต้นอันนี้ไว้แจกวันนี้คณะทัวร์ที่มาศึกษาดูงานที่บ้านต้นไม้มงคลบ้านคุณตาวิถีไทยก็จะมีต้นมิ่งมงคลมอบให้คนละหนึ่งกระเช้าคนละหนึ่งต้นครับวสันปาทิโทคุณตาวิถีไทยก็เก็บค่าเข้าชมแค่คนละหนึ่งร้อยบาทวสัน <laughs> เออแต่มิ่งมงคลก็ต้นละสองร้อยกว่าคุ้มค่านะคุ้มค่า <laughs> อยู่ใส่คุณตาวิถีไทย <coughs> บ้าน <coughs> ขออภัยครับ อืม บ้านต้นไม้มงคลของคุณตาวิถีไทยอยู่ใส สิแวะไปเบิ่งเพิ่นว่า อืม <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไส <coughs> ขออภัยครับ เดินทางไปไสมาไส ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ มิ่งมงคล บอนสี ราชินีแห่งใบไม้ครับ ท่านผู้ชม